ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในการขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการ การประเมินขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการ นางพรธนาปานอิน ตำแหน่งครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทิดไท้องค์ราชันเทศบาลตำบลซับสมอทอด อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ นางพรธนาปานอิน เกิดวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2505 อายุ 58 ปี จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาการศึกษาปฐมวัย สถาบันราชภัฏเพชรบูรณ์ ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการวันที่ 1 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2554 ตำแหน่งครูผู้ดูแลเด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทิดไท้องค์ราชัน เทศบาลตำบลซับสมอทอด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศ1 รวมอายุราชการ 8 ปี 4 เดือน งานที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นเตรียมอนุบาล ปฏิบัติการสอนระดับก่อนปฐมวัย สอนบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 เป็นการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นศูนย์กลาง และมีความสอดคล้องกับหลักการเรียนรู้ของสมอง กิจกรรมหลัก 6 กิจกรรมประกอบด้วย 1. กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ 2. กิจกรรมสร้างสรรค์ 3. กิจกรรมเล่นเสรีตามมุม 4. กิจกรรมเสริมประสบการณ์ 5. กิจกรรมกลางแจ้ง 6. กิจกรรมเกมการศึกษา โดยมีจำนวนชั่วโมงที่สอนต่อสัปดาห์ 25 ชั่วโมง งานพิเศษที่ได้รับมอบหมายมีดังนี้ 1. ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่พัสดุ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทิดไท้องค์ราชัน เทศบาลตำบลซับสมอทอด 2. ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าฝ่ายส่งเสริมเครือข่ายการพัฒนาเด็กปฐมวัย พัฒนาและเสริมสร้างเครือข่ายการพัฒนาให้มีความเข้มแข็ง ร่วมมือกับโรงพยาบาลบึงสามพันและสาธารณสุขอำเภอบึงสามพันด้านการส่งเสริมสุขภาพและการเฝ้าระวังป้องกันโรคติดต่อในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสร้างเครือข่ายการพัฒนางานวิชาการ ร่วมกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและสถานศึกษาที่จัดการศึกษาในระดับประถมวัย 3. ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าฝ่ายการสร้างสัมพันธ์กับผู้ปกครองและชุมชน มีการจัดกิจกรรมโดยเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในลักษณะที่หลากหลายดังนี้ ร่วมเป็นคณะกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก วางแผนการประเมินประสิทธิภาพการจัดการศึกษา เปิดโอกาสให้เข้ามาร่วมกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ เข้าร่วมการจัดกิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ ร่วมสนับสนุนอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรมต่างๆ 4. ปฏิบัติหน้าที่รักษาเวรยามเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ในเวลากลางวันของกองการศึกษาเทศบาลตำบลซับสมอทอดซึ่งข้าพเจ้าเข้าตามระยะเวลาที่กำหนดในคำสั่งไม่เคยละเว้นหรือละทิ้งการปฏิบัติหน้าที่ 5. ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูเวรรถและครูรับเด็กประจำวันรับผิดชอบจัดกิจกรรมหน้าเสาธงวันจันทร์กับวันพฤหัสบดี 6. ปฏิบัติหน้าที่อื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาทำงานที่ได้รับมอบหมายร่วมกับเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดีและประสบผลสำเร็จตามระยะเวลาที่กำหนดอย่างสม่ำเสมอทำให้มีผลงานเป็นที่ประจักษ์และได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา การปฏิบัติงานและผลงานต่างๆเพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ ด้านที่ 1การปฏิบัติตนด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพตอนที่ 1 การมีวินัยข้าพเจ้าปฏิบัติราชการด้วยความมุ่งมั่นรักษาวินัยในตนเองมีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานไม่ละทิ้งงานยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎหมายกติกาแบบแผนของทางราชการและสังคมมีความตรงต่อเวลาอุทิศเวลาให้กับทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่องทั้งการปฏิบัติหน้าที่การจัดการเรียนการสอนให้ความสำคัญต่อผู้เรียนเป็นสำคัญการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆไม่เว้นแม้แต่วันหยุดราชการเพื่อให้งานของทางราชการสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์มีความซื่อสัตย์สุจริตรักษาผลประโยชน์ของทางราชการเสริมสร้างความสามัคคีของหมู่คณะทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่นและประสบผลสำเร็จมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ผู้ร่วมงานองค์กรและชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ตอนที่ 2 ความรักและศรัทธาในวิชาชีพครูข้าพเจ้านางพรธนาปานอินมีความภาคภูมิใจในความเป็นครูและองค์กรวิชาชีพครูสนับสนุนและร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพและทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอมีการศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆมาใช้พัฒนาในวิชาชีพอยู่เสมอเช่นการสร้างสื่อการสอนจากวัสดุเหลือใช้มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการรักษาชื่อเสียงปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพและได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติดังนี้ ได้รับคัดเลือกเป็นพนักงานภารกิจดีเด่นของเทศบาลตำบลซับสมอทอดได้รับรางวัลครูผู้ดูแลเด็กดีเด่นของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นข้าพเจ้าสนับสนุนและร่วมจัดกิจกรรมด้านวิชาการอย่างสร้างสรรค์เสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีต่อผู้เรียนชุมชนและสังคมยึดถือจรรยาบรรณในการดำรงวิชาชีพจนเป็นที่ยอมรับดังที่ปรากฏ ตอนที่ 3 ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความเอาใจใส่ในการถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถอย่างสม่ำเสมอ และเท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้าสร้างสรรค์นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่อยู่เสมอ และมีการเผยแพร่ผลงานทางวิชาการแก่สถานศึกษาอื่นๆ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพและแบบแผน มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวม ตอนที่ 4 การประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้ามีความอุตสาหะขยันอดทนมุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัดคุ้มค่า มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ด้วยความศรัทธาของการประกอบอาชีพข้าราชการที่ดี และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอย่างต่อเนื่อง เช่น การทำบุญตักบาตร การส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม โดยสอดแทรกแนวคิดด้านคุณธรรม จริยธรรมแก่ผู้เรียน ในการจัดการเรียนรู้อยู่เสมอ ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง กระทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย เคารพการปกครองในระบบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมืองรวมทั้งส่งเสริมกิจกรรมประชาธิปไตยในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มีส่วนร่วมอนุรักษ์ความเป็นไทย โดยการแต่งกายด้วยชุดผ้าไทย และปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ เช่น การทำความสะอาดเขตพื้นที่ที่ตนเองรับผิดชอบ การปลูกต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ การเก็บกวาดขยะ การทำความสะอาดของเล่น และล้างสถานที่เพื่อป้องกันโรคติดต่อ เช่นโรคโควิด -19 โรคมือเท้าปาก จัดทำธนาคารใบไม้ ร่วมดำเนินการสร้างแหล่งการเรียนรู้ภายในสถานศึกษา เพื่อปลูกฝังให้เด็กนักเรียน สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในปัจจุบัน ตอนที่ 5 การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าได้น้อมนำหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวัน ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด จัดทำข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมการเรียนการสอน งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย รวมถึงการเป็นแบบอย่างในสังคม ในการเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ที่มีให้กับส่วนรวม ใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลและทางราชการเป็นไปด้วยความถูกต้อง เช่น มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ผ่านทางเพจ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทิดไท้องค์ราชันเทศบาลตำบลซับสมอทอด ไลน์กลุ่ม ผู้ปกครองของฉันเตรียมอนุบาล ข้าพเจ้ามีระเบียบวินัยในการทำงาน มีความซื่อสัตย์สุจริต ให้ความรักความเอาใจใส่ต่อครอบครัว ต่อที่ทำงาน และต่อผู้เรียนอย่างมีความสุข ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน 1. การมุ่งผลสัมฤทธิ์ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ให้มีคุณภาพ ถูกต้อง ครบถ้วน สมบูรณ์ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และมีการพัฒนาผลงานให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง โดยจะทำหลักสูตรเป็นของสถานศึกษาของตนเอง ร่วมวิเคราะห์ พัฒนา และประเมินประสิทธิภาพของหลักสูตร ให้เป็นต้นแบบของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอื่นๆ จะทำหลักสูตรที่มุ่งพัฒนาและสามารถตอบสนองต่อการพัฒนาผู้เรียนในทุกด้าน ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา มีความรู้คู่คุณธรรม สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข จัดทำเอกสารประกอบหลักสูตร แผนการจัดประสบการณ์ การเรียนรู้ให้มีความเหมาะสมกับผู้เรียน จัดทำแหล่งการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งการเรียนรู้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง นำเอาความรู้ที่มีมาพัฒนางานในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้อย่างมีคุณภาพ 2. การบริการที่ดี ข้าพเจ้ามีความตั้งใจในการปรับปรุงระบบการให้บริการให้มีประสิทธิภาพ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของผู้รับบริการ โดยการจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อพบปะกับผู้ปกครองนักเรียน เพื่อให้ได้ข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับผู้เรียน เพื่อใช้เป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ส่งเสริมสนับสนุนการบริการด้านข้อมูลต่างๆ ผ่านระบบออนไลน์ เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างครูกับผู้ปกครอง ให้มีความแน่นแฟ้นกันยิ่งขึ้น สามารถดำเนินการแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างทันท่วงที 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายเพื่อพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ อันได้แก่ การเข้ารับการฝึกอบรม การไปศึกษาดูงาน ศึกษาค้นคว้าจากวารสาร เอกสารทางวิชาการ หรือแม้แต่การพัฒนาตนเองผ่านการอบรมทางไกลผ่านดาวเทียม การอบรมผ่านระบบออนไลน์ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทุกครั้งที่มีโอกาส 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าให้ความร่วมมือกับกิจกรรมต่างๆ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ เข้าร่วมกิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ เข้าร่วมกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ เข้าร่วมกิจกรรมวันเทศบาล เข้าร่วมกิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ เข้าร่วมกิจกรรมหล่อเทียน กิจกรรมแห่เทียนจำนำพรรษา กิจกรรมวันสงกรานต์ กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมรณรงค์การป้องกันเด็กจมน้ำ กิจกรรมซ้อมเด็กติดรถตู้ กิจกรรมป้องกันการเกิดโรคระบาด ไวรัสโคโรนา 2019 กิจกรรมธรรมะสำหรับเด็ก กิจกรรมส่งเสริมปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรม Big Cleaning Day กิจกรรมซ้อมอพยพหนีไฟ กิจกรรมขยะแลกไข่ ร่วมงานแข่งขันทักษะวิชาการของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 5. การออกแบบการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจ สามารถวิเคราะห์และออกแบบการเรียนรู้ นำผลการออกแบบมาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ ครอบคลุมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ผ่านกิจกรรมการเรียนการสอน 6 กิจกรรมหลัก สอดคล้องกับการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการลงมือปฏิบัติจริง ค้นหาคำตอบได้ด้วยตนเอง ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 ทำสื่อการเรียนการสอน ออกแบบสร้างนวัตกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่เหมาะสม ใช้หลักการจัดการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียนอย่างสม่ำเสมอ จัดระบบให้มีแหล่งการเรียนรู้ภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่หลากหลาย สามารถตอบสนองความต้องการของผู้เรียนได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ 6. การพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมหลากหลาย ทั้งภายในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษาอย่างสมดุล โดยนำเด็กเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมแข่งขันทักษะทางวิชาการของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก กิจกรรมไหว้ครู กิจกรรมวันเด็ก กิจกรรมวันลอยกระทง กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ กิจกรรมถวายเทียนจำนำพรรษา กิจกรรมรณรงค์ป้องกันโรคต่างๆ กิจกรรมหนูน้อยจิตอาสา กิจกรรมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมทัศนศึกษานอกสถานที่ เช่น ทัศนศึกษาหอวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงค่ายพ่อขุนผาเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ สักการะพระพุทธมหาธรรมราชาจังหวัดเพชรบูรณ์ ทัศนศึกษาบึงฉวากจังหวัดสุพรรณบุรี ทัศนศึกษาสวนนกชัยนาทจังหวัดชัยนาท 7. การจัดบรรยากาศชั้นเรียน มีการจัดบรรยากาศชั้นเรียนที่เอื้อเฟื้อต่อการเรียนของผู้เรียน มีมุมเสริมประสบการณ์ต่างๆ ภายในชั้นเรียน จัดมุมประสบการณ์ตามหน่วยการเรียนรู้ วันคริสต์มาส วันขึ้นปีใหม่ จัดชั้นวางกระเป๋า จัดมุมบริการน้ำดื่ม จัดมุมอุปกรณ์แปรงฟัน แก้วน้ำ แปรงสีฟัน ที่เอื้อต่อการใช้งาน และปฏิบัติกิจวัตรประจำวันของเด็กทุกคน จัดห้องครัวที่เหมาะสมกับเด็กปฐมวัย ผลการพัฒนาตนเองที่ประสบความสำเร็จ ข้าพเจ้านางพรธนาปานอิน ภาคภูมิใจที่ได้รับการยอมรับจากกลุ่มเพื่อนร่วมงาน ได้รับความไว้วางใจเป็นหัวหน้าฝ่ายงานบริหารส่งเสริมเครือข่ายการพัฒนาเด็กปฐมวัย หัวหน้าฝ่ายสร้างความสัมพันธ์กับผู้ปกครอง ชุมชน พัฒนาและเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างองค์กรต่างๆ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลาความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานที่รับผิดชอบประสบผลสำเร็จ ส่งผลให้ได้รับรางวัลครูผู้ดูแลเด็กดีเด่นประจำปี 2553 ได้รับโล่เกียรติคุณผู้อนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมไทยประจำปี 2554ได้รับเกียรติคุณบัตรเป็นบุคคลตัวอย่างของคุรุสภา อำเภอบึงสามพันปี 2555 ปี 2560 ได้รับรางวัลชนะเลิศ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กฟันดีไม่มีผุ จังหวัดเพชรบูรณ์ ปี 2561 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กฟันดีไม่มีผุ จังหวัดเพชรบูรณ์ ปี 2562 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กผ่านเกณฑ์การประเมินจากสำนักงานรับรองและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์กรมหาชน รอบที่ 4 ปีพุทธศักราช 2559 ถึง 2563 ระดับดี ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณ คณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ข้าพเจ้าขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ข้าพเจ้าในฐานะผู้ขอรับการประเมิน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลของการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเท พัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน ที่จะช่วยส่งผลอันดีต่อผู้เรียน ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในอาชีพ เพื่อสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติสืบต่อไป ขอกราบขอบพระคุณ